สวัสดีครับ เจอผมการครับ วันนี้ได้ มานึ่งกล้องนะครับ มาดูกันครับว่าอะไร ตอนนี้ไม่แน่ใจเลยครับ สั่งมาเยอะจัด ครับ มาดูกันครับว่ากล้องนี้เป็นอะไรนะครับ ก็หลวงพ่อพัฒน์เหมือนเดิมนะครับ แต่มาดูกันครับว่ารุ่นอะไร ส่วนใหญ่จะสั่งมาเป็นรุ่นนะครับ จะไม่ค่อยสั่งเนื้อนะครับ เรามาลุ้นกันมานะมันกว่าเนาะ ดูครับ รุ่นอะไร ดวงดีนะครับ รุ่นดวงดี ของหลวงพ่อพัฒน์นะครับเหมือนเดิมครับ นี่ครับ รุ่นดวงดีนะครับ กล้องสีแดงครับ มาดูเนื้อครับว่าได้เนื้ออะไรนะครับ แกะง่ายครับ ไม่ต้องใช้มีดนะ เนื้ออะไรครับ เงาเงาครับ ปุ๊บ สีดำนะครับ รายการที่ 4.64 เนื้อทองแดงผิว หลุงนะครับ ลงยาอบซุ้มแดง จำนวน666เหรียญนะครับ ดูโค้ดกันครับค่อยดูข้างหน้าเนาะ โค้ดครับ340ดูครับว่าข้างหลัง ข้างหลังก็เป็นรูปหนุมานนะครับ น่าจะเป็นนี่ครับ ลายยันเนาะ ลุงหน้าครับ นี่ครับ ก็ โอเคนะครับ กับเนื้อทองแดงนะครับ สีนี้ก็ ไม่ขี้เหร่เนาะ รุ่นดวงดีครับ หลวงพ่อพัฒน์ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เรานะครับ ดูกันครับว่า เราคลิปหน้าครับ จะมีอะไรมาเสนอครับ ก็วันนี้ สวัสดีครับ นี่ครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ